เขาเกิดมาเป็นคนยากจนเพราะกรรมบาปกรรมชั่ว เมื่อเป็นคนจนแล้ว วนไปสู่กรรมอันลามก เวียนไปตกนรก อีกอย่างเก่า ปาเปนะปาปังสังสันธมานา มหพลา เขาเอาบาปเก่านี้แหละไปต่อเอาบาปใหม่ เหมือนเราเอานกไปต่อนก เอาไก่ไปต่อไก่ อยากได้นกเขาก็เอานกเขาไปต่อเอา เขาสิเอานกคุมบอกไปต่อนกเขาโมมาได้ไปอืดอยู่ใต้เพ อยากได้บาปก็เอาบาปไปต่อบาป พวกเราตื่นมาตีหนึ่งตีสองนั่งสมาธิ นี่เราเอาบุญมาต่อบุญ ตาเราก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกได้มีโอกาสเชื่อฟังพระธรรมฟังพระรัตนตรัยมาฝึกมาฝนมาให้ทานรักษาศีล นี่เรียกว่าปุญเยนะปุญญังสังสันธมานา สืบต่อบุญเก่าด้วยบุญใหม่ยิ่งได้บุญมาก เอาดีต่อดีเอาบุญต่อบุญเอาบาปต่อบาปเอาชั่วต่อชั่ว พวกเราก็เดี๋ยวนี้กำลังมาต่อเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญ